MANA Pro Collagen คืออะไร ช่วยเรื่องอะไรบ้าง และทำไมต้องทาน ตักมีคำตอบให้ในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตั๊กนะคะ ในคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ MANA Pro Collagen กันค่ะ MANA Pro Collagen ก็คือคอลลาเจนนวัตกรรมใหม่นะคะ ของวงการคอลลาเจนที่จะผสมผสานเทคโนโลยีระดับโลกนะเพื่อความงามผิวพรรณนะคะ แล้วก็สุขภาพ โดยน้องเขาจะมาในรูปแบบของคอลลาเจน stick แบบนี้เลยนะคะ พกพาง่ายสะดวกแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็ไม่ทำให้อ้วนค่ะ MANA Pro Collagen นะคะได้ใช้นวัตกรรมระดับโลกที่มีชื่อว่า CellEnhanZ ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองนะคะ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์คิดค้นโดย สวช นะคะ หรือสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินั่นเอง นวัตกรรมธรรมชาตินี้นะคะ ก็จะช่วยพาให้คอลลาเจนสามารถดูดซึมได้ลึกถึงระดับเซลล์ ดูดซึมได้โดยตรงที่เป้าหมายนะคะ แล้วก็เร่งประสิทธิภาพได้สูงสุด 3-5 เท่าเลย ไม่พอแค่นั้นค่ะทุกคนยังมีนวัตกรรมที่เรียกว่า Nano Encapsulation ที่มานานะคะ เป็นเจ้าเดียวที่ได้รับลิขสิทธิ์จากอาซาฮีนะคะ ผู้ผลิตคอลลาเจนอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลย คือจะเป็นการนำเอาคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่มีโมเลกุลเล็กอยู่แล้วนะทุกคน เอามาย่อยให้มันเล็กลงไปอีกนะคะเพื่อที่ทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมคอลลาเจนได้แทบ 100% เลยก็ว่าได้คือล้ำแล้วล้ำอีก นอกจากนวัตกรรมที่ตั๊กได้พูดไปแล้วนะคะ ก็ยังจะมีส่วนประกอบอื่นๆที่สำคัญนะคะ อย่างเช่น rice ceramide หรือสารสกัดจากจมูกข้าวญี่ปุ่นนะคะ จะช่วยในเรื่องของฟื้นฟูผิวที่แห้งนะคะ ผิวที่เริ่มมีริ้วรอยเนาะช่วยป้องกันแล้วก็เคลือบผิวให้ชุ่มชื้นนั่นเอง แล้วก็ยังมีพรีไบโอติกนะคะ ที่มีชื่อว่ากาแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์ ชื่อยาวไปไหนอ่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของปรับสมดุลในการขับถ่ายนะคะ ลดการท้องผูกทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนั่นเอง แล้วก็ยังมี Q10 นะคะ โคเอนไซม์ Q10 ตัวนี้น่าจะคุ้นกันดีนะคะ ก็จะเป็นตัวที่มาชะลอวัย ลดริ้วรอย เสริมสร้างเซลล์ผิวพรรณใหม่ และช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวพรรณเดิม ลิ้นเริ่มพันกันแล้ว และปกป้องการเสื่อมสภาพของเซลล์นั่นเองนะคะอ่ะแล้วเราก็ยังมีวิตามินซีและวิตามิน E อีกนะวิตามินซีก็จะช่วยทำให้ผิวเรากระจ่างใสลดการเกิดริ้วรอยก็วิตามินซีเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนให้เขาแบบผสานกัน ส่วนวิตามิน E นะคะก็จะช่วยให้เราดูอ่อนกว่าวัยนะคะ แล้วก็เป็นการป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ขาดไม่ได้อีกหนึ่งตัวก็คือ zinc นะคะ zinc เป็นตัวที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการเกิดสิวทำให้ผิวไม่มันผิวไม่หมองคล้ำช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วย และยังจะช่วยในกระบวนการสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วย MANA Pro Collagen เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องคุณภาพนะคะ ความน่าเชื่อถือ เพราะว่ามีอย.รับรองถูกต้องนะคะ และการทานคอลลาเจนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ที่เราจะต้องเสริมเข้าไป เพราะร่างกายคนเราเนี่ยต้องการสร้างคอลลาเจนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ และคอลลาเจนก็ถูกทำลายอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน จะทานคอลลาเจนให้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยก็ต้องเลือกที่ดูดซึมเร็วเนาะ แล้วก็มีโมเลกุลเล็กเพื่อร่างกายจะได้เอาไปใช้ได้โดยตรงนะคะ MANA Pro Collagen เราเนี่ยก็เป็นชนิดไดเปปไทด์นะคะ ที่สกัดมาจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ก็ตักไม่แนะนำให้กับคนที่แพ้อาหารทะเลทานเนาะแต่ใครที่ไม่แพ้นะคะ แล้วมีอายุ 20 ปีขึ้นไปเนี่ย ก็ควรที่จะทานเสริมเข้าไปค่ะ เพื่อมีต้นทุนที่ดีนะคะ เป็นการป้องกันปัญหาในอนาคตได้ ส่วนตัวดิฉันก็ 40 plus ก็เพิ่งจะเริ่มทาน เริ่มช้าไปแต่ก็ดีกว่าไม่เริ่ม โดยสรุปก็คือ MANA Pro Collagen เนี่ย ก็จะได้ทั้ง boost ผิวใสนะคะ ลึกระดับเซลล์ได้เรื่องกระดูกเติมน้ำในข้อต่อนะลดภาวะข้อเสื่อมก็ยังได้ในเรื่องของเส้นผมนะคะ หนานุ่มเงางาม แล้วก็บำรุงเล็บแข็งแรงไม่หักง่ายด้วยค่ะ
วิธีทานก็ง่ายนิดเดียวนะคะเราก็คอลลาเจนเราก็ทานตอนท้องว่างนะคะอย่างเช่นตอนเช้าตื่นนอนหรือก่อนนอนอะไรเงี้ยนะคะแต่ก่อนนอนเนี่ยก็ต้องให้แน่ใจว่าท้องเราว่างจริงนะไม่ใช่แบบว่าเพิ่งทานอาหารเย็นแล้วก็แบบอีกครึ่งชั่วโมงนอนเลยหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ว่างจริงๆใช่ไหม
วันหนึ่งเนี่ยก็ได้ 1-2 ซองเนาะ ใน 1 กล่องนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน 14 ซอง
คือจะฉีกซองก็ได้แหละแต่เดี๋ยวแบบไม่สวยป่ะ <laughs> นี่แบบนี้เลยทุกคน น้องคอลลาเจน stick ดึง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 นี่เลยก็คือเคี้ยวง่ายๆเลยทุกคนเคี้ยวและกลืนนะคะรสชาติเหมือนโยเกิร์ตเหมือนยาคูไม่มีคาวนะคะ
ไม่มีน้ำตาลไม่มีแคลอรี่นะคะ เราใช้ความหวานจากชูคาโรสนะคะอ่ะน้องยาย่าที่เป็นพรีเซนเตอร์ของเราเขาก็ลั่นไว้แล้วนะทุกคนว่า I deserve the best you deserve the best จัดได้ผิวสวยเด้งๆ เหมือนน้องยาย่านะ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา MANAQUEENS ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ